เอ่อสวัสดีครับ ก็ มาอัดคลิปนะครับ ก่อนจะ ถึงบ้านนะครับ ก็ดีใจนะครับ ดีใจจะเลยมีเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าก่อนดีกว่า แล้วก็มาบอกว่าดีใจเรื่องอะไรนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับ เอาไก่ไปสนามนะครับ กับทีมงานนะครับ ที่รู้จักกันนะครับ ก็เป็นทีมงานเดียวกันนั่นแหละครับ สามพยัคฆ์นะครับ ก็ เอ่อ เอาไปนะครับ เอาไป เอาไปทำการแสดงนะครับ ประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ เอ่อชนะนะครับ ชนะชนะนะครับ แต่ที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยคือในส่วนของเรื่องการพัฒนานะครับ คือไก่ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นไก่ที่น้องเขาพัฒนามานะครับ เอามาจาก อ่าหนุ่มลงหมี่นะครับเฉยมนะครับ แล้วก็พัฒนามาแล้วก็เอามาทำการแสดงที่ที่เชียงใหม่เนาะผมอยู่เชียงใหม่นะครับ เมื่อคืนไปเจอลูกถ่ายครับ ลูกถ่ายนี่คือเขาไม่กลัวเลย เราเป็น อ่าเยียเทานะครับ เยียเทาแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้ทรงนะครับ แล้วก็เขาได้ลูกอายุได้หนังนะครับ แต่เขาน่าจะเสียเรื่องของน้ำหนัก และเขาก็ อ่า เอากับเราเลยนะครับ เราได้ได้แค่นี้แต่เราเสียแค่อายุนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ปล่อยไปได้สิบนาทีครับ นอนครับผมโดนตีครับไก่ตัวนี้เก่งมากครับ ไก่ตัวที่ อายุดีหนังดีตัวนี้เก่งมาก เพราะว่าผมจำได้ตอนอ่าสิ้นปีผมเอาไปแพ้ตัวนี้มา ผมจำตัวนี้ได้ นะครับ เวลาจับเปรียบมันจะเล็กครับ มันจะมันจะหงอมันจะดูสีต่ำสีเล็ก พอเวลาปล่อยมันใหญ่มากครับ มันใหญ่แล้วก็มันสูงมาก นะครับ มันไม่ได้เล็กเหมือนที่เราจับ ปรากฏว่าครับมันเป็นไก่ดีด้วยครับ มันเป็นไก่ตีเฉพาะอ่าตีหูครับ ถ้าบ้านผมทางเหนือว่าตีเข้าเส้นนะครับ ตีนอนครับเพื่อนๆ นอนประมาณ อ่าสามนาทีอ่ะ นอนแบบชักเลยอ่ะ คือแถวบ้านนี่คือถ้าเป็นแถวบ้านนี่คือเอาเต็นท์มากางแล้ว ถ้าเป็นงานศพคือ เตรียมที่จะกางเต็นท์ขนเก้าอี้แล้วครับ คือไม่เล่นแล้วเป็นราคาลองสิบแล้วครับ ลองสิบลองสิบห้าลองอะไรต่างๆแล้ว สามนาทีเพื่อนๆ โดนตีเข้าตรงเนี้ย มันเป็นไก่ตีตรงนี้ตีอย่างเดียวครับ แล้วมันเป็นไก่ที่อยู่ข้างล่างเลาะดึงเลาะดึง แล้วของ ของเราเป็นไก่แข้งหน้า แข้งหน้า ยิงแข้งหน้าไปก่อนนะครับ แต่อย่างว่าครับเราไม่มีลำเลยครับ <coughs> ไม่รู้ว่าคอหักหรือเปล่า <coughs> ตอนนั้นนะครับ แต่แต่รู้ว่าโดนหูนะหูดำ พอมันฟื้นขึ้นมาครับ โอ้โหจิตใจนี่คือโคตรเหนียวครับ เหนียวจริงๆครับจิตใจนะครับ แล้วก็ขึ้นมาทำการตอบโต้เอาตีคืนอะไรต่างๆ ได้อยู่นะครับ พอได้ประมาณนาทีที่สิบแปดโดนอีกแล้ว ทีนี้ไปกองอยู่ข้างสังเวียนเลยครับ โอ้ย แบบทีมงานแทบจะ ไปซื้อเบียร์กินเลยไม่ดูละ เพราะยังไงก็คือไม่ไม่น่าจะรอด แต่ปรากฏว่าไก่มันรักเดิมพันครับ แล้วก็ อาศัยที่มันเป็นการพัฒนามีกระดูกง่อน นะครับแล้วก็มันทนครับ มันฟื้นขึ้นมาครับผม มันฟื้นขึ้นมาแล้วมันมาตีต่อจนหมดอันหนึ่งนะครับหรือว่าหมดยกหนึ่ง แล้วก็พอ เข้าอันสองยกสองปุ๊บเนี่ย <coughs> กับกายของเราเป็นฝ่ายตีครับเตะยัดเตะใส่เตะยัด ลากหน้างอนลากหน้างอนปรากฏว่าเขาโดนฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายครับโดนเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนจนบวมครับแต่อันนี้ทำการแสดงน้ำเย็นนะครับไม่สามารถไขหัวได้นะครับบวมครับเลือดดันครับ แล้วไก่แก่มันทนแข้งไงครับแล้วเขาฝ่ายตรงข้ามก็เล่นจากราคารองสิบหนึ่งนะครับกลับกลายมานาทีที่หกนาทีที่เจ็ดปุ๊บเราตีเขาบินครับ บินครับพอบินเสร็จปุ๊บเนี่ย แต่ <coughs> เขาเป็น <coughs> โทษครับ เขาก็ไปนอนกองอยู่ข้างข้างล่างอีก ทีนี้ราคาเปลี่ยนจากเราเป็นรองสิบราคาลดลงลดลงจนเป็นเสมอ เสมอเสร็จเรากระโดดไปเลยครับต่อเจ็ดต่อห้าเซียนต่อ เมื่อคืนปากกาเซียนหักหลายหลายท่านมากยอมรับนะครับ อ่าครึ่ง ครึ่งแขนครึ่งแสนมีแน่นอน นะครับหักมากนะครับ แล้วก็กลับมาตีอีกนะครับจนอ่า <coughs> กลับมาเป็นต่อต่อสิบปุ๊บแล้วก็ลวดชนะเลย นะครับเป็นต่อสิบลวดชนะเลย โอ้โหสุดๆครับตัวนี้ จิตใจนะครับเหมือนที่ <coughs> สจพูดไว้ครับการพัฒนาไก่นะครับอันดับแรกต้องเรื่องของจิตใจความเหนียวแน่นแล้วต่อต่อมาเราค่อยๆพัฒนาเรื่องเบอร์แข้งความแม่นอะไรต่างๆกระดูกโครงสร้างอะไรต่างๆอันนี้ผมเห็นกับตาเลยนะครับ เนี่ยเสียงผมแทบหายนะครับผมผมแทบจะไม่มีเสียงสอนวันนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ อ่า มันมันมันติดตาเซียนครับและที่สำคัญอ่ะมันเป็นสายเดียวกับของอ่า <coughs> ป๋องลำปำครับ ที่สนามเพชรศรีภูมิอ่ะที่ที่ลำปางครับ เพชรศรีภูมิเออลำปางแพร่ผมก็จำไม่ได้นะเพชรศรีภูมินั่นแหละ เป็นสายเดียวกับตัวเยียนะครับที่ป๋องลำปำแบ่งไปตัวเยียก็ชนะที่ที่สนามเนี้ยแหละที่ผมไปเมื่อคืนนี่แหละ นะครับแล้วก็ไล่สายมาปรากฏว่าน่าจะเป็นสายตัวเยียนะครับแต่คนละแม่ อ่านะครับแล้วก็เซียนคนที่แบ่งไปนะครับก็คือคนที่เคยแบ่งตัวเยียไปแล้วก็ไปแบ่งให้เสียใหญ่ที่ลำปาง แล้วก็มีการทำแสดงแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมานะครับแต่ตอนเนี้ย นะครับเล่าไปแล้วนะครับเรื่องเมื่อคืน แล้วก็มาเล่าเรื่องความดีใจ นะครับปรากฏว่าทีมงานนะครับทีมงานน้องเขาเนี่ยพี่เขาเนี่ย จะจับคู่มันเพราะว่าเขาทักแชทมาเขาส่งคนมาที่บ้านเพื่อที่จะมาตามคู่มัน นะครับเพื่อที่จะมาตามคู่มันจะมาตามขอแบ่งขอซื้อแต่เขาจะมาให้ผม เนี่ยเนี่ยผมจอดรถเลยแล้วก็ ไม่รู้ จะจะยังไงก็เลยตัดสินใจอัดคลิปเลย นะครับตัดสินใจอัดคลิปเลย นะครับ โอ้โหเอามาให้ผมแล้วผมต้องไปทับไอ้นฤนาถนะครับผมดูทรงแล้วนะครับแข้งลึกเหมือนกันจิตใจดีเสริมไอ้นฤนาถเข้าไปนฤนาถคือตีแต่ตอลึกแข้งลึกอยู่แล้วนะครับ มันน่าจะพิเศษมากๆสำหรับผมแล้วผมก็จะหยุดตรงนี้ก่อนแล้วผมจะเอาไป ทดสอบในสนามจริงว่าลูกของเขากับไอ้นฤนาถมันจะเป็นยังไง ต่อด้วยไอ้ฉมวกเพชรนะครับ พม่า เตะนะครับพม่าเตะผมคมเตะเตะหูนะครับ ดูนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมีกระดูกง่อนนะครับที่เขาผ่ามาแล้วนะครับ ไม่ใช่สายบ้านๆนะครับแต่สายที่เขามาจะเป็นสายของหนุ่มลุงหมี่นะครับ ลองของผมเนี่ยสายนฤนาถจะเป็นของพี่สันตินะครับผมอ่าอยู่น่านนะครับพี่ชายผมนะครับแล้วก็เป็นของสายเพชรสุวรรณฟาร์มนะครับ เนี่ย เห็นแบบ เขาว่ายังไงซุ้มบ้านๆอ่ะ แต่ไก่ที่เอามาเพาะมาแล้วก็ไก่ที่นำเข้ามาไม่ได้บ้านนะครับ นะครับแล้วไปทำการแสดงจริงๆอ่ะมันเห็นผลนะครับแล้วก็ซุ้มใหญ่ๆเซียนใหญ่ๆที่เขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาซื้อไปเมื่อคืนแบ่งไปแค่เก้าใบเทานะครับเพราะเขาเคยซื้อขายกัน นะครับแต่ ถ้าไปถ้าเซียนที่แบ่งไปเมื่อคืนผมว่ามีสามกำปั้นมีแน่นอน นะครับสามกำปั้นมีแน่นอนและคู่เกิดถ้าอยู่ในมือเขา <coughs> สองกำปั้น หนึ่งกำปั้นนี่มีแน่นอน นะครับมีแน่นอน โอ้โหตีลึกมากแล้วก็ทนผมชอบตรงที่มันจิตใจมันเหนียวแน่นอ่ะ โอ้ยใจอ่อนนะครับโดนไปปุ๊บเนี่ยโหแทบจะ ชะงักไม่เล่นแล้วอ่ะไม่อะไรแล้วคือยอมอ่ะครับเพราะตัวตัวที่ที่ตีตัวเนี่ย ที่ชนะผมอ่ะผมเห็นแล้วไงมันเก่งจริงๆอ่ะ นะครับมันตีแต่หูอ่ะมันเก่งจริงๆอ่ะแต่ตัวเนี้ยมันกลับฟื้นขึ้นมา แล้วก็ ตี นะครับ ทำการแสดงตอบโต้ตลอดนะครับแล้วมันลากหน้างอนแล้วมันเบอร์แข้งมันไม่เหมือนกันนะครับ เบอร์แข้งไก่พัฒนาที่มันเป็นเบอร์แข้งผมเพิ่งเห็นนะมันถ้าบ้านผมเนี่ยมันคือมันตีแล้วหดตีแล้วตายกำข้อกำข้อจากไก่ตัวใหญ่มันลดลงมันหดลงมันหดเรื่อยๆ นะครับนี่แหละครับ ผมว่าโอ้ยเห็นปุ๊บผมคิดในใจอันดับแรกเนี่ยมันต้อง ถ้าได้ตัวเมียแมมสายนฤนาถนฤนาถก็ตีแบบนี้ นะครับแผลแบบนี้และยิ่งนฤนาถมันตีแต่ตา ผมว่ามันมันมันเป็นอะไรที่พิเศษนะครับ ไม่รู้นะครับ <coughs> มันเป็นการจินตนาการของคนเพาะนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นตามจินตนาการหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแน่นอน เพราะเหล่ากอดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ยังไงใครที่ติดตามนะครับผมก็จะอัปเดตให้นะครับ ผมเชื่อครับ ใครที่เป็นเซียนที่ใครติดตามรอดูครับตัวเยียถ้าเขาแบ่งไปจริงๆนะครับที่ซุ้มใหญ่นะครับ มันได้ไปสนามจริงแน่นอนครับผมฟันธงเลย จะทำการแสดงเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ผมว่าได้เหยียบสนาม พรมแดงแน่นอน นะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก่อนที่เขาจะเอาไปทำการแสดงเมื่อคืน เอาไปชนะบ้านม้ามา อย่างที่ผมบอกก็สนามใหญ่เหมือนกัน แต่ มันซุ้มเล็กๆ มัน การเดิมพันมันไม่มากนะครับ แต่ถ้ามันเป็นในส่วนของซุ้มใหญ่ๆอ่ะมันมันหลักแสนหลักล้าน นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ โอเคเดี๋ยวเข้าบ้านเก็บไก่ก่อนครับสวัสดีครับ